อย
สวัสดีครับปราบศึกศิษย์แก้วประพลครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์แก้วประพล
อยู่ที่
ไอ้กรุงเทพ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วบ้างตอนนี้
ก็มีพวกยอดพนม ยอดขุนศึกและพวกพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
63 64ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินเตะเดินต่อยครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกฤษดา ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูแล้ว
เขามวยสไตล์
ของเขา
วันนี้มาเจอกฤษดาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็รอดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ใน
รังสิต
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
ช้างมงคลครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
เวทเท่าไหร่
132ครับ
132วันนี้ก็ต่อยเวทเดิมเลยเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
มาปอนด์หนึ่งครับ
วันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
แจ้งเกิดด้วยคุมมากี่กิโล
ก็ปล่อยๆมาแล้ว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ ประมาณ
34 35
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
อ๋อชวนแฟนคลับชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เอาชัยชนะกลับค่ายแน่นอนครับ
วันนี้ ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ